เมื่อคืนนี่หลายเพราะว่าตื่นมาแล้วไปเฮาเลยปั่นไปยันหิวหิวอีหลี
ว้ายของเมื่อคืนไล่สดปลาหมึก
อุ้ยปลาหมึกนี่จะบอกไปได้เลย
จักที่ใหญ่ มีปลาหมึก
ทอดไข่ปลาทูน้ำพริกกะป
ให้จะกินบ่
ิ
มึงไล่เฮิงไปเลย
ใจมันนี่
แต่มือนะผู้
กูกูกูสิกิน
หวานนะ
กิน
กรอบค่ะ
เป็นหมูคัง
แต่มืออันนะผู้
คนละมือกันบ่
เด้อ
อืม
มาหงขังกินแล้วขัง
ตำหุงพี่น้อง
เรากินได้เซฟ่
นี
แต่บอก
มาเด้อมาเด้อตำหุงมานี่
อืมไว้
หวานบ่
ปวดแขนเลย
ก็
คนตำกันเฮ็ดเด้สภาพหน้าตาของเพิ่น
ดังขึ้นถึง
เป็นดังกันเทิง
โอ้คนต่ำปินดังเทิงสงสัยแสบคัก
ไว้ไปแก้หมกกระทินเนาะตัวมันปวด
ทีนี้ต้องทีหลายเนาะ
อืม
โอ้มันดอกมันหลาย
มามาพี่น้องแซ่บๆคือเก่ามื้อนี้
คือว่าทิ้งไทยมาต่ำ
ติดได้ได้สิหัวละพาข่อย
เนี่ยจีนเดียว
น่ะเอาทองเด็ก
มักพริกค่อยได้เป็นแล้วบ่พริกค่อย
อ่า
นี่ห่อก่อนพระคุณพระเขาลืมมา
เออพริกค่อยเด้
เป็นยมอยู่
ฟ้ามัน
สะแล้วมันสีอันนั้นกันแล้วบัด
แล้วก็บ่งออกแล้วคือ
เจ้ากระบงเนาะ
บงหนัง
พวกไปบ่งเอาผักคงจะมันมันตีห้าเลยโต๊ะออก
ไม่ได้ขู่ฮะ
บ่ มันสิ
บงยัง
ใช้มาพริกก่อน
ตายมันต้อง ดกออกแล้วลกออกมันก็ตายคือเก่า
บ้านบอกกูขู่ฮะ
ใช้หน่อยคือบ่บวงมัน
น่ะบว
มาสดอันนี้
เอาตัว
ลืมเอาบวงอันมา
เออหมกพริกนั่นนี่จะเป็นตะกินเนี่ย
การเพลง
เมื่อนั้นน่ะมันพริก
ตีละครั้งแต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 ง
เจ้าเจ้าเดียว มาห่อไม่ป้าอันมักพริกเจียวบ่อันชื่อก็ใจอยู่
เจ้าเดียว เดี๋ยวมันจะต่ำมัน
แล้วว่ะ
จะบก
มักพริกยังว่าเราอันเจ
เด้อกินตำหุงเด้อ
มักพริกยังวะ
เข็มอะไรหัวชิงไข่
มา
เราตำไว้ที่ไทยมากเปิดตู้
มือวันเช้าคุณ
วันเดียวเลยติดตาม
มามา
มันไปซื้อมาอะไรฮะ
ใส่งาเนาะ
อืมเราไปซื้อมาไว้
ตำไว้ที่ไทย
คือมาไว้คุกแล้วป่ะ
ไปนี่ก็ใบกระโตงนะไป
มา
อ๋อ
อิ่มแล้วกินเฉาก๊วย
มันให้บอกเอ็นที่เอ็นทาง
เอา
เอามันเลยบอก
เลย
พอกระถิ่มจะขยะแม่น้ำเลยจ้ะ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้แซ่บๆโลด
แก้วพันปีไหนเปิ้นแล้วมือนี่บ่อยากงามเนาะมือน่ะงาม
อืม
กระปุ้นมือนั่นเด้ใส่ตู้เย็นไว้แข็งกระเด
เฮ้ยมันรู้อ่ะมึงต้องจาง
เบิ่งทรง
แซ่บ
จาง
ส่งชีวิตอัน
เบิ่งทรง
ไม่ใช่หวาน
บ่ไป
เมื่อวาน
มันโบ่งขึ้นอ่ะ
เมื่อวาน
เอ้าใส่ตู้ไว้มันเย็นเกิน
กินเด้อแกงไก่ แกงไก่ไปขามากเลย
อ่ะ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
จาง จางแห้งบ่
เอ๊ะ
บ่
ตำหุง
เอาเด้อมีเดี๋ยวหอยจืดจืด
โทรมาเนาะ
แกงไก่
ออกมาเด้อ
เอาแบกไว้ไง
ไม่ต้องอะไร
ไม่เป็นอย่าง
อืมพอแล้ว
จาง
บ่ได้จ้างบ่ได้จ้าง
ไม่จางเหรอ
มันเผ็ด
มามาแซ่บๆพี่น้อง
มันเป็นน้ำมะเขือ
อืม
อ่
แพ้ไม่
มาตรงยางมาดู
า มันเป็นน้ำหมักพริก
บ่เกี่ยวกันนะ
มันบ่เกี่ยวเออ
เป็นน้ำข้นต่ำ
เด้อเขาบ่ต้อง
อ่ะ
มันเป็นเน่าเพชร
จกมา กินนี่ก่อน
บานหนาสิบ่ให้
เออหมกเพชรนี่มันขิว
มันเป็นหยัง
ของเพชรดิบเด็
อยากกินอ่ะนะ
ของเพชรบริสุทธิ์
อยากกินลูกซี
ผักโบ่งของมันมันเย็นแห้งเลย ไปครับ
ลงที่ลงไก่คือหลัก
ให้เลยมันกิน
พูดแนวว่ะ
ทำไก่คือหลักวะ
ใส่
อืม
ต้มไก่ขี้หลักก็มี
รักแล้วรักว่าตลาด
ไล่บีบเอาเมื่อกี้
ต้มไก่ขี้หลักนี่เนาะ
มึงเนี่ยไก่ในรถอันนี้นะเพียงหนึ่งยี่สิบเออเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบกูก็บอก
ไก่
ไปบ้าน
แมงไก่คือหลัก
เออนะ
ไก่บ้านมันก็คือธรรมดา
อืม โตละ โตละร้อย
โลละร้อยเช้าเขาขายนะ
โตละร้อยเขาจะมาขายนั่น
มันก็พอชื่อแล้ว
เพียงหนึ่งพาเครื่องเพียงมันนั่น
หกสิบบาทค่ะห้าสิบบาท
หาชิบบาท
อืมพอชื่อแล้ว
ในนี่ในหมองเขามาขายตอนแรกอันนี้นะ
อืมอันนั้นมันก็ซื้อตลาดอันนี้มันก็ลดอันนี้
แต่อยู่ตลาดนั่น
รถมันก็แรงไปรถซี่
โลร้อยเช้าแล้ว
อันนี้นะเขาซื้อ
รถอันนั้น
เขาอยู่ตลาดลาวตัวน้อยน้องช่องเลย
เตะ
อืม
ฮะว่า
มันบ่เป็นไก่อันไก่บ้านเฮานะ
ว่ายังอันนี้เห็นเขาขายตัวละร้อย
ตลาดแล้วเขาซื้อแต่ละเทื่อนี่มีแต่ระดับสองร้อยกว่าตัวหนึ่ง
การค้าการขายของเขา
เพราะว่าอันนั้นเขาจับเหมือนเขาอันคั่วให้โลด
เออมันไก่ชด
หมดแล้วอันนี้
อันนี้เขาคั่วมากจะไก่หยังว่าเพิ่นเนาะเขาก็บ่ฮู้นำเขาว่าจะเขาบอกว่าไก่ลาดก็คือไก่ลาด
ได้กินแล้วมัน ได้กินแล้วลูกชิ้น
เออ
จะไก่ลาดแท้บ่จัก
จ้า
อ่านแบบของแท้
อันยังหัวของแท้ของปลอมบะแรงมาแล้วมาจับเอาสิ
ของแท้พุ่น
ของแท้เพิ่นว่าเจอของแท้กว่าเก่าแล้ว
เมื่อวานแน่เมื่อกี้ไว้กูนั่นน่ะ
อืม
ล่างเพเต็มบด
เปื้อนเนาะพวกมีไก่
น้ำพุโต๊ะมันเห็นหมักมาจดไหน
เนี่ยมันเสีย
อืมมันเสือ
มันขืนสูง
อืม ปีแล้วมือน้ำขืนงอน
เมื่อก่อนเก็บปิ้นกันเด้อ
อืม
เพื่อมาอิ่ม
อืม
เปอร์เซ็นต์ออกหลากหลายอ่ะ
เก็บเลยนะจ๊ะมาเห็นดอกเขาเห็นตัวหนึ่งมันยังกำลังเป็นหมางน้อยอยู่นะ
ยังบ่ใหญ่ดอกฮะกับวันเสาร์ฮะกับสี่หามื้อเขาจะมื้อ
มือนั่นนะ
ใหญ่
ไปใกล้
แล้วเงินน่ะก็เป็นที่ตรงไหน
ไปข้ามไปเลย
ชอบกินน้ำเขาค่ะ
อยากยังสับบัดนี้
สัมผัสเลย
นี่กำลังเป็น
ขั้นจุ่มพักกินอย่างนี้แหละ
เนี่ยคอยบ่มา
เขาบวงเขาตา
กินกินทอด
เบิ่งหางชิ้นทอด เพื่อลองเขาลงคอ
ใช้จีนทอด
กินแบบ
นี่นะใกล้ๆ
มาลง
อันนี้ก็ใต้ใกล้ใต้
ติดคอ
เบิ่งหางเจียวไว้ไว้หูคอไว้
ไม่ว่าเลยก็
รับรองติดคออีแล้วสิ
อยากกิน สิ้นหมู
อยากยังกระตักสิโลด
กินก็ได้
เป็นยังมักเข้มบ่เป็นยังมักเข้ม คือว่าแล้วมักช่วยตัด
ไอ้ดำไปไปอันในหนากับซอยนี่
โอ้ดูก่อน
ไม่ใช่เป็นในหนากับซอยนั่นแหละ
หืมมาปะก้อยเขาไก่มาให้ดีกว่าครับมาปากกา
เออจะมีแต่ธนาคารเดียวแน่
ข้างกันบ่ข้างออก
อืมใกล้เลย
ธนาคารเดียว
น้ำหมองแล้วกูไป
นึกว่าแบบวิธี
แต่บักดำกูไปเดียวกันแล้วนี่หมองเดียว จบ
ประมาณได้ไปคนละทาง
อืม มึงบินไปเห็นไหม
ไอ้ดำไปทางอากาศ
อืม
มันกุ้งไปทางดิน
แม่นหมดอ่ะ
อืมบางคนเขาก็ไปทางเรือ
อืมแบบไปไปไปข้างนอก
อืม
พี่นางเอ้ยมันเด้อตำหง
อืม
มันมีคลอง
บางคนเขาก็หายโตไป
มันมีคลองว่ะ
ปลาครับเราร้านหายเรียบร้อย
ไปบัส
บางคนก็มักแต่มุดดินแกนไป
ร้านพัก บัตรเราไม่ได้เห็นนะ
โทร โทรไปหาศูนย์เขา
เอ้าเขาก็หยุดเลย
เอากระทู้เขาหยุกเลิกแล้วเขาจึงอันนั้นใหม่
เออ
เบอร์ได้โทรถูก
เถียงคุยได้ไร
อืม
แล้วคือร้านขายเลย
เขาโทรหาเนี่ย
อืม
เออเขา
เอาคน
เขา
ต้องหา
งานหลัก
โทร
เออแล้วเขาเอง
ตัวมันล็อกอะไรแล้วเขาเอารหัสอะไรโดได้นั้นมันล็อก
เออ
เขาก็โทร
เออกะโทษไปโพสดู ศูนย์ใหญ่มัน
อยู่ศูนย์มัน
ขนาดชาวบ้านเราพอยังเห็น
เดี๋ยวเรียก
ของเขากำข้อมูลเฮา
รปภหนาธนาคารเขายังเฮ็ดเป็นอะไร
แล้วมันบ่ได้
เขากำข้อมูลเฮาไม่อัน
บ่ได้จังแบบนี้ไปกดตู้
เจ้าบริเหตุบัตร เหตุ
เฮ็ดบัตรได้จังเสียสามร้อย
เฮ้ยได้เสียสามบาท
ไปกดอยู่ตู้ไปที่แล้วก็ กดรหัสมัน
เออมันก็นั่น
แล้วกดเบอร์โทรเขาแล้วก็ได้
เออเท่านั้นเดียว
บอกให้
ยากยัง
ฮักก็ให้
ก่อนมันสิหลอกนะเจ้าเฮ็ดหยังเฮาถามดีๆ
จำรหัสผิด
โคตรมั่ว
ลบพิมพ์
หืม
จำรหัสผิด
หลบที่
ลบพิมพ์
บ่เชื่อว่าสิลบผิด
หลบน้ำคือ
ลบที่แบง
อืมกระแบงยังอยู่
โหลดมาใหม่
ลบพิมพ์แล้วโหลดมาไหม
บ่บอกกลัวมันกดผิดตัวใดตัวหนึ่งก็ไป
มันบอกว่าคุณกดเกินที่ธนาคารกำหนดไว้
น้อยกดไก่สามเทือมันก็นั่นแล้วล็อก
ลบพิมพ์
ลบเงินได้ห้างก็โอนเงินให้เจ้าไปสิลบให้พี่สั่ง
ตอนนั้นยังไม่ได้โหลดเข้ามาครับ
ก็โอนให้นะ แล้วไปลบให้พี่สั่ง
ลบทีมเบอร์เดียวเก่าตั้งมันก็ตั้งบ่ได้นอกจากว่าเขาซื้อเครื่องใหม่มา
กดผิด
โอ้ยมันอันนั้น
เป็นหยังสิบ่ได้ตั้งมาบ่แฮง
บ่ลบแอปมันจะจืดๆมันจะเป็นหยัง
บ่ไอ้ดำมันคือบ่ได้ของไอ้ดำมันกดผิดลบทีมมันเขาตั้งบ่ได้
มันออกอันนั้นเลย
ของไอ้ดำมันมันออกจากระบบมันเลยลบทีมมันมันออกจากระบบมัน
มันออกเลย
แต่เฮาว่าบ่แม่นพอมาเขียนหันว่ากดรหัสผิดจำลานวลหลายครั้ง
อืม มันโอ้ย
แล้วใช่รหัสผิดบ่
ลบทิมไปโหลดเขาใหม่
บัตรเอทีเอ็มเมื่อกันแล้วปรากฏอยู่ตู้กดเกินสามเทื่อความมือ
แล้วก็
หลอกเลย อันนั้นหมดแล้ว
แล้วก็ไปกดเลขบัตรเขา
มันต้องขายไม่เป็นยังหรอก ดูคนละปรับ
มันก็เลยหลอกไว้ ตำหนา
อยู่ดีไปลบไปจัง
อืม
มันซ่าได้เป็นน้ำหนิด
อืมมันบ่เป๊ะมันบ่
บอกว่าโทรศัพท์เรามันเต็ม
มันไม่ได้เกี่ยวน้ำพวกนี้นะมันเป็นน้ำหนิดล้วนๆโลดอันพวกได้สาคือกัน
มันเป็นน้ำ มันจ้าเจ้าก็เลยลบ
ทานินเฮา ทานินเฮาลินบ่ได้คือเขาบ่ได้เลย
มันนัก
มันเป็นน้ำโทรศัพท์ชื่อ
มันขยะหลาย
อืม
มันรุ่นเก่าเลยโทรศัพท์นะชื่อใหม่ซะ
ก็หึงว่ะ
เอายังมาซื้อจะมอยกูนี่แหละ
คุณตกมา
แล้วไปไปชื่อไอโฟนนะ ไปถาม
เอา
ไปถามซื้อไอโฟนน้องเขาก่อน
ไปซื้อของเก่ามาได้
ซื้อหาร้อย
คือมันโลดบ่
ของใจออกเครื่องใหม่แล้วหกหมื่น
ซื้อหาร้อย
มาหาซื้อซื้อแล้ว
พอนเอา
ของของยายผลก็แล้วสิอยากขายนะมันอันนั้นบ่ได้ มันเฮ็ดตั้งใจแบงบ่ได้
จ้าเป็นโทษย้อนเด้อเธอเธอโทรศัพท์เขาเก็บมา
อืม
อืม ทำชื่อที่ชั่วก็เป็นอะไรชื่อเจอโทรศัพท์นะ
ก็ว่าหลักทีหลักเขาได้เนาะ
บอมันมีของมูลเก่า
ว่าแท็กซี่ยังติดคุกอยู่ว่านะ
อืม
ไอโฟนเขาอยู่รถนะ
เยอะแล้ว
เออเออนั่นเก็บได้ปะ
เขาบอกเขาซื้อไปสองมันมีข้อมูลเก่ามันมีอันเห็นเขาเห็นยังเห็นยังในหันน่ะแต่ถ้ามาใส่มันก็ขึ้น
โทรศัพท์เขาที่ไหนวะ ฮะ โทรศัพท์เขาที่ไหนวะ
เขามีจี พี เอส เขาก็นำไป
อืม
เออแน่มันเด้อก็มือนี่นะ
เครื่องใดบ่มี จี พี เอส มีเบิดทุกเครื่อง
เอามีแล้วค่ะคงเฮาใส่อีกเครื่องเฮาใส่อีกเครื่อง
มีเบิด
อีอันนั้นเด้สลิ สลิเด้ บอกให้คุณลง
เอลิมึงนำทางกูถูกหรือเปล่านะ
ชื่อน้ำ
บอกให้คุณลงคลองเลย
ชื่อน้ำพวกอีช้อนนั่นเด้
เพราะว่า
ของเขาไปอันนั้น
เพราะว่าของเฮาใส่อีกเด้
อืม
คือเขาหูคือเขาเอาลงนี่เขาตามตำแหน่งเขามาแล้ว
เขาไปป่าไปดงที่นี่มึงบอก
อืม
นั่นมึงกูจะถามกูทำหอกอะไรนะวะ
ข้าม
เขาเห็นย้ำกันเขาก็หูบ่แล้วแค่เขาที่นำคนผิดได้บ่เนาะ
คือให้พ่อมา
นำตามโทรศัพท์
อืมบ่ได้จังอ่ะ
กินข้าวพี่น้องเก็บแยบมาเลย
บอกให้ลงคลองก็ลงไปเลย
มาเด้อมาเด้อ
ไปอันไปลงอันนั้นเด้ตกขืนภูเขานั่นน่ะ
อืม
อีชิลี่มึงใส่กูมาทำไมมึงโง่มึงจะมาทำไม
คนขี่ขับคนขับรถใหญ่นะ
อืม อันนี้มันก็ตลกเลยเนาะ
เว้ยตลกเลย
บอกให้ลงคลองก็ลง
บอกให้เลี้ยวก็เลี้ยว
ทางเลี้ยวก็เลี้ยว
ทางผมไม่เลี้ยวก็เลี้ยว
ว่ามันจริงแล้วมันเว่าได้นั่นนี่บ่
เนาะมันก็ว่าอย่างนี้แหละ
อ้าวก็ได้แล้วนี่
ตรงไปอีก
ของเขามีกล้อง
บ่อันมันเว่าตรงไปอยู่อันที่มันเว่าอัน คือมันสอนน้ำคนนี่แหละ
มันบ่สอ
ว้าว
มัน
มันไป
ว่า
บอกก็
ตามระบบมัน
มันมันเป็นได้
แต่มันเว่าได้บ่
มันมีมีราชิลิคือว่าแหละมันมีระบบ
กด
ขนาดพ่อใหญ่
นำทางอีกตัว
เอออันคือ
เล่น
จี พีเอส
หนึ่ง
อันที่น้ำอันนั้นน่ะเข้าใจอยู่แต่อันคือ
ตัวเขานั่นอีกตัว
ขนาด
เขาเว้านี่แหละ
หนึ่ง
ขนาดพ่อใหญ่เล่นเว้าบ่ม่วนมันยังเว้าคืน
มีมี
เออ
มันแล้วแต่ที่
นี่เด้อบางคน
แต่รุ่นคือจุงงห้าดอกบ่มี
มันแล้วแต่ของใครของมัน
อันนี้มันว่าแบบตลกคือแบบมันว่าแปล
งามจุงห้ามันแต่ Android
พูดไม่เพราะเลยมันก็ว่าเลยเนาะ
ภาษาเด้ ถ้าว่าไปแล้วมันแปลภาษาออกมา
นะฮะนะ
เออขนาดชิลิ
เนี่ยเห็นบอกคือคือสิริของพม่า
อ่านบ่ได้มันก็บอก
มันว่าออกมาแล้วมันแปลภาษาไปเขาก็ว่าเป็นภาษานั้นไปมันนั่นก็แปลภาษาไทยออก
อืม
อันที่มันเว้าช้อนความเฮามันด่าเฮานี่แหล้วก็เลยว่ามันมีบ่
มา บ่ได้บ่ได้
เขาเฮ็ดเอาบ่
บ่มี
หอยลงดามันกว่า
บ่อันนี้เขาเฮ็ดเอาบ่อันที่
บ่มีบ่มีเอาอ่ะ
อืมขนาดเฮ็ดเอา
มี
มี
ในรุ่น iPhone ของอาข่อยนะม
อีเหี้ยมันีก็อีเหี้ยนะ
เออ
ว่าด่ามันเถอะ
แต่รุ่นของชุมเจ้าธรรมดานั้นบ่ม
แล้วแล้วว่าบ่ม่วนด้วยมันก็จะว่าพูดไม่เพราะเลย
ี
แต่ปัญญาเล่ด่ามันมันมันบอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นสิ
อ่า
พูดไม่เพราะเลย
พูดไม่เพราะนะ
มันมี มันมีแต่พวกรุ่นอันนั่นของมือ
เพราะว่าแล้วระบบมันตั้งไว้เนาะ
เหี้ยเอ้ยเราอะ
มาบ่
เออแล้วบอกกล้วยด่ามันกล้วย
บอกไม่ถูกวะ
อืม
อืมเขาเป็นคนคุยนั่งพอคุยกับซิริกันยังไง
ไก่ค้าหนึ่งเลยนะแต่บอกผักกินหน่วย
เอ้ามีหยังอันนี้
แค่พันปี
อืมปลาดอง มันบ่เหลือได้เหลือตัวเดียวใช่เอิ้งซะ
เอ้ย ฝนจะตกอีกอ่ะ
อืมไม่ได้กินกับพวกคำ
อืม
ไปปั้นอีกอยู่โรงงานพายุโลดค่ะเบิ้ง
กันยังว่าหาก็กินมาแต่โรงงานปั้นสะหวน
เออเดี๋ยวก็หิวอีกเอาไปฝากไปโหลดอยู่โรงงาน
อืม
หิว
มันนี่บ่ชื่อชิ้นไว้
ผักบงในน้ำมัน
ซื้ออันขนมเลยว่ะ
สุลุสุเลาะอยู่เลย
งามงามเนาะอ่อนค่ะเลย
ในแห่งฮะ
มันถอดเนาะ
ในแห่งคักแล้วนี่
บกล้าลง
บอนหันค่ะ
นั่นแหละบกล้าลง
มีปิ่ง
ลงบ่ได้
บ่มีเฮือนนะ
บอน
เลือกขึ้นมาอยู่ไหน
อืม
ดับบัดเดียว
สิบินบ่สะบินลงบ่ เลิกขึ้นมากก็ดีคือกันเอากระตัดตัดแล้วปรุงใหม่
เออนะ
ไปอยากเลิก
เรื่อย
เลือกพระบ่มอึด
อืม
เป็นน้
ใช่
เดี๋ยวก็ให้เสี่ยวเขาเก็บมา
เก็บเองเคยกว่า นะ
นางท้องเสียแค่แรกอีกแล้ว
เอาบอกว่าต้องเก็บมานี่แล้ว
น้ำผุยนี่นะให้งามน้ำผุย
ขาพายพรเก้าร้อย ขึ้นหนึ่งถึงช่องหน่วย
อื้อหือ
ไกลแล้ว
ยังแล้วยังบ่ชินเดือน
เมื่อจะเช้าหา
เฮ้ยน้ำผุย
มันกระจายวันจันทร์แล้ว
เมื่อจะหา
มันจะเช่าหาบอกค่ะไปหน่วยละ
เมื่อจะเมื่อ